กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิว Lens Filter ฟิลเตอร์ตัวนี้ครับก็เป็นฟิลเตอร์ขนาด 52 มิลลิเมตรเป็นฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า Cross Rainbow ให้เอฟเฟกต์เป็นสีรุ้ง และความพิเศษของมันก็คือการที่เราสามารถหมุนไปรอบๆได้ ซึ่งมันเป็นฟรีนะครับก็สามารถหมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเอฟเฟกต์ต่างๆมันจะเคลื่อนตัวเปลี่ยนองศาของรุ้งตามที่เราต้องการได้นะครับเดี๋ยวเราก็ลองไปเล่นกันดูนะครับว่าภาพที่ได้ออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นบนภาพนั้นน่ะมันจะให้เอฟเฟกต์ ในทิศทางไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับ EP ต่อไปจะเป็นฟิลเตอร์ตัวไหนยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่สำหรับ EP หน้ากดคัดให้หน่อย